สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาถ่ายคลิปกันเป็น ดำดินนะครับยางเก้าร้อย เพื่อนๆถามมานะครับว่าตอนนี้รถที่ร้านของสบริสุทธิ์นะครับเหลืออะไรบ้างที่เป็นดำดินก็บอกเพื่อนๆเลยครับเหลือคันนี้เบอร์สี่นะครับ นะครับเบอร์สี่นะครับกำนันเขียนไว้ให้แล้วเบอร์สี่ คันนู้นเป็นเบอร์ห้านะครับ ถามว่าทำไมถึงเป็นเบอร์สี่กับเบอร์ห้าเพราะว่าหนึ่ง สอง สามเราขายไปแล้ว นะครับคันนี้นะครับเราจะทำเป็นตัวถูกสุดนะครับรหัส เก้าแปดศูนย์ เค เก้าแปดศูนย์ เค นะครับ ก็คือหัวจะเป็นสามใบปัดนะครับก็คือปัดน้ำฝนหนึ่ง สอง สามนะครับสามอันส่วนกันชนนะครับจะเป็นของเก่าญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าอันนี้กำนันได้เป็น ชุบมานะครับก็จะให้เป็นชุบไป นะครับส่วน หัวเก๋งนะครับ หัวนี้สวยอยู่แล้วเพราะว่าได้ถ่ายคลิปเบอร์สี่ลงไปรอบหนึ่งแล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากเห็นอีกอ่ะวันนี้เราก็มาถ่ายให้เพื่อนๆเห็นกันนะครับภายใน นะครับหน้าปัดคอนโซลเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับอยู่ครบนะครับก็เดี๋ยว หลังจากที่เราไปต่อกระบะกลับมาเวลาทำสีเราก็จะรื้อทั้งภายนอกภายในเหมือนกับคันเบอร์สองนะครับที่เราทำคลิปลงไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับที่ว่าเป็นของลูกค้าอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท นะครับก็เรื่องหัวเนี่ยครับ มันมีผุอยู่แล้วครับแต่ว่ามันก็อาจจะมี ผุมากผุน้อยแต่ว่าประเภทเละไปเลยไม่มีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรามีช่างเคาะ ช่างไล่ผุนะครับไม่ว่าจะเป็นอขอบประตูนะครับอขอบกระจกต่างๆนะครับเดี๋ยวจะมีคนตรวจสอบให้ ส่วนเรื่องการตกแต่งภายในนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นแอร์ใหม่ยกชุด สองหมื่น กว่า จอทีวีดูหนังฟังเพลงนะครับของเราก้าวมาไกลแล้วนะครับเรามาถึงขั้น ติดตั้งจอทีวีไปแล้วนะครับ จากหัวนะครับก็มาที่เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ยังเป็นรหัสพิมพ์นิยมนะครับก็คือ หก เอช อี หนึ่ง หก สูบ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แรงม้า ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าซ่อมง่ายอะไหล่ถูกเป็น เขาเรียกว่า เป็นเครื่องที่โด่งดังในบ้านเรานะครับเป็นสิบปีแล้วตัวนี้ไม่ใช่เครื่องซ่อมนะครับเป็นเครื่องคัดเกรด กำนันให้เพื่อนคือร้านพรแสงออโต้นะครับสั่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็ตอนนี้ต้องให้ เพื่อนเนี่ยวิ่งหาในญี่ปุ่นนะครับเพราะบ้านเราเนี่ยแทบจะไม่มีแล้ว ส่วนเกียร์นะครับจะเป็นระบบ หกสปีดเดินหน้า นะครับแล้วก็หม้อน้ำนะครับทำใหม่เป็นสี่ช่องความร้อนก็เพื่อนๆคงเห็นกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ท่อแป๊บท่อลมสายไฟท่อยางคันชักคันส่งนะครับเรารื้อทำใหม่นะครับ อันไหนที่ไม่ดีเราเปลี่ยนให้นะครับส่วน อ่าคราวนี้เรามาดูที่ระบบเบรกนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเราวางเป็นจิฟฟี่ถังเลดคู่นะระบบแยกเพลาแยกล้อนะครับ พร้อมตัวตัดลมตัดน้ำ เหตุผลที่เราต้องใส่ตัวนี้ใหม่นะครับ เพราะว่าบางทีมาจากญี่ปุ่นมันค้างนะครับ และเราก็เอาไปเปลี่ยนไม่ได้ แต่ถ้าอันเนี้ยเราสามารถเคลมได้ ส่วนท่อแป๊บข้อต่อต่างๆนะครับ เราก็เดินระบบใหม่หมดนะครับ ท่อน้ำมันนะครับ สายไฟ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องไปเดินใหม่ยกคันนะครับ ตั้งแต่เครื่องไปที่หัว แล้วก็จากหัวนะครับ แล้วก็ไปตาม ไฟท้ายไฟหน้าต่างๆ ส่วนคัสซีนะครับ เพื่อนๆหายห่วงนะครับ ไม่ต้องกลัวหัก ก็คือคัสซีนอกนะครับหกมิลคัสซีซับแปดมิลคัสซีคุณหนาเซนครึ่ง แล้วก็ดามล่างนะครับครึ่งนิ้ว โดยการเย็บดีเม็ดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ก่อนต่อกระบะนะครับ เราจะดามบนให้อีกครึ่งนิ้ว ของเราเป็นต้นตำรับคัสซีสี่ชั้นนะครับ ซึ่งโด่งดังในโลกโซเชียลตอนนี้ ส่วนแหนบหน้าหกสิบแหนบหน้าข้างละสิบนะครับ แหนบหลังนะครับ ข้างละยี่สิบ แหนบตัวไหนไม่ดีนะครับ เราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เพราะว่าบางที มันเป็นของเชียงกงนะครับ อาจจะมีการชำรุดบกพร่องมา ส่วนเสื้อเพลานะครับ ตัวนี้เป็นสิบตันนะครับ สังเกตว่าตรงนี้จะใหญ่นะครับ ส่วนจานเฟืองนะครับ เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นหกสามเก้า เพื่อนๆก็คงพอทราบแล้ว ส่วนผ้าเบรกกระบอกเบรกจานเบรกนะครับ เราก็จะรื้อแบบนี้อยู่แล้วนะครับ อันนี้เราเบอร์ห้าเรากำลังรื้ออยู่ นะครับเนี่ยครับผ้าเบรกเราอัดให้ใหม่ ลูกยางเบรกนะครับ แล้วก็ลูกปืนอัดจระบงจระบีเราอัดให้ใหม่นะครับ แล้วก็เฟืองท้ายเราเปลี่ยนให้ใหม่เป็นหกสามเก้า นะครับ อันนี้เพื่อนๆก็จะเห็นอันนี้เป็นของเบอร์ห้านะ นี่ครับผ้าเบรกสวยกิ๊บนะครับ บอกแล้วรถเนี่ยกำไรไม่เยอะหรอกครับ เพราะว่าขั้นตอนการผลิตมัน ยิบย่อยนะครับ อ่ะระหว่างนี้เรา มาดูเบอร์สี่กันก่อนนะครับ คันนี้นะครับทรงกระบะก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือยาวสามเมตรแปดสิบ อ่าถ้ารวมฝาท้ายก็สามเมตรเก้าสิบกว้างนอกสองเมตรห้าสิบกว้างในสองเมตรสามสิบ แล้วก็แผงทึบหกสิบเสาสูงเมตรยี่สิบลูกคอกลอยสี่ลูก นะครับ เราก็มีกันหงายซึ่งโด่งดังอยู่ตอนนี้ปากฉลามกันฝาท้ายแตกนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของสอบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ถังน้ำมันเราให้ใหม่นะครับ เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบลิตร หม้อแบตใหม่หนึ่งคู่นะครับ ยางไม่ต้องห่วงนะครับ ยางใหม่หมดหกเส้น กระทะใหม่นะครับ อย่างที่เรา ถ่ายภาพนิ่งให้เพื่อนๆดูนะครับ ซึ่ง โครงสร้างรถตอนนี้ถ้าหมดเบอร์สี่เบอร์ห้านะครับ เพื่อนๆต้องรออีกหกเดือนนะ อันนี้ต้องบอกเพื่อนๆให้รีบมาจองนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่รีบมาจองเนี่ย ท่านอาจจะต้องรออีกหกเดือน หลายๆท่านก็เลยสงสัยว่าอ้าวทำไมกำนันไม่ทำไว้เยอะๆ มันทำไม่ทันพี่ เพราะว่าเราต้องทำเทรลเลอร์นะครับ ทำดัมดินล้อเล็กทำดัมดินล้อใหญ่ เทรลเลอร์ก็มีล้อเล็กล้อใหญ่ ตอนนี้งานจองเราทะลุไปแล้วเก้าคันนะครับ ใครจะคิดว่าเดือนเดียวเราขายใบจองไปเก้าใบ นะครับแต่ว่าที่กำนันแจ้งลูกค้าไว้นะครับลูกค้าได้รถแน่นอนยกเว้นลูกค้าขอเลื่อนออกไปห้าวันสิบวันอันนี้เราอนุโลมให้นะครับ ลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์ผ่านก็รอเซ็นสัญญาอย่างเดือนกุมภาเนี่ย ก็จะมีออกหลายคันนะครับเพราะว่าทะเบียนเริ่มมาแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันมาก็ส่วนมากจะเป็นเทรลเลอร์ดัมดินตอนนี้ไม่คลอด คลอดมาสองคันก็ คันนี้นะครับที่ เพื่อนๆเห็นกันคันนี้จะไปชัยภูมินะครับตอนนี้รถก็ใกล้จะทดสอบวิ่งแล้วจากวันนั้นที่หัวเครื่องคัสซีกองอยู่คนละทิศละทางวันนี้รถพร้อมที่จะทดสอบระบบเดี๋ยวคงมาทำรีวิวกัน อ่ะคราวนี้จากเบอร์สี่นะครับมาที่เบอร์ห้า เบอร์ห้านี่เราเตรียมความพร้อมไว้เป็นตัว top model เลยนะครับคือแต่งเต็มโค้ดนะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เค หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เค นะครับคำว่าแต่งเต็มก็คือหนึ่ง ก็คือล้อชุบนะครับเครื่องเราติดตั้งโทโบให้ฟรีนะครับของอาจารย์รามโทโบ เป็นโทโบอินเตอร์นะครับโด่งดังในโลกโซเชียลเพื่อนๆรู้แล้วก็ ตัวปั๊มนะครับเราโมให้นะครับได้ทั้งแรงได้ทั้งประหยัดจากอาจารย์ดาวเหนือดีเซล แล้วก็จะมีนะครับกาบต่อประตูนะครับตัวนี้ แล้วก็กาบประตูนะครับมือเปิด นะครับ กาดกันน้ำฝนนะครับแล้วก็ บันไดสองชั้น นะครับกันชน ชุบหุ้มเลส นะครับแล้วก็แก้ม นะครับปีกเครื่องบิน นะครับ แล้วก็ แอร์ ใหม่ยกชุด จอทีวีตีตู้เบาะหุ้มใหม่ผ้าม่านผ้าพรมผ้ายางปูพื้นนะครับ ก็จะเป็นตัว top model นะครับในราคา หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เค นะครับก็ให้เพื่อนเลือกเอาเลยครับว่าจะเอาตัว standard หรือว่าจะเอาตัวท็อป นะครับส่วนจิฟฟี่นะครับก็เป็นถังเลดคู่ ระบบสองหัวจ่ายแยกเพลาแยกล้อสังเกตจะเหมือนกันนะครับท่อแป๊บท่อลมสายไฟท่อยางแล้วก็ตัวตัดน้ำดังนั้น ทีมเนี้ยทีมของท่านอาจารย์เปรมเนี่ยเขาจะประกอบ รถ ไซส์นี้ทั้งหมดนะครับดังนั้นเพื่อนที่ซื้อไปเนี่ย ไม่ต้องสงสัยครับก็คือทีมเดียวประกอบนะครับ และรถเรารับผิดชอบให้สามสิบวันดังนั้น รถทุกคันเนี่ยก่อนส่งมอบเนี่ยกำนันจะ test drive คำว่า test drive ก็คือเอารถเนี่ยของท่านเนี่ย ไปซื้อหินที่โรงโม่ในอำเภออู่ทองแล้วก็เอาขึ้นเขาลงเขา test ระบบ test ระบบเบรก test การให้ตัวการเข้าโค้งทุกอย่าง หลายท่านบอกว่าทำไมกำนันไม่ไป test ที่บ่อดิน ใจเขาใจเราครับยกตัวอย่าง ลูกค้ามาซื้อรถมาจองรถไว้ ให้ผมเนี่ยไปลุยบ่อดินเนี่ย ไปลุยทุกอย่างเนี่ยบางทีลูกค้าอาจจะทำใจไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นรถงานที่ลูกค้าสั่งจองแต่ว่าไอหินเนี่ยมันยังพอได้นะครับเราก็จะจบกันที่ test ที่ โรงโม่เท่านั้นนะครับ ส่วนลูกค้าบางท่านเขาก็ไป test ที่บ่อดินแล้วเขาก็ถ่ายคลิปวิดีโอมาซึ่งเราก็เอามาตัดต่อไว้เพื่อนๆไปตามดูใน YouTube ไปตามดูใน TikTok ได้ ท่านเนี่ยเพิ่งมาเป็น เอฟ ซี กำนันโอ้โหวิจงวิจารณ์กัน อ่าแบบนู้นแบบนี้ผมบอกแล้วว่าบางทีเนี่ยกฎหมายรองรับแค่ที่สิบห้าตัน ตัวรถผมรวมน้ำหนักหินเนี่ยต้องไม่เกินสิบห้าเกิดตำรวจจับไปแล้วไปชั่งแล้วโดนยึดรถใครรับผิดชอบ ดังนั้นการ test ระบบเราก็ต้อง test ตามกฎหมาย นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่เอารถไปลงบ่อแล้วก็ถ่ายคลิปมายกตัวอย่างจาก ที่เพื่อนๆเคยเห็นในคลิปของกำนันก็คือจากลูกค้าชัยภูมิ นะครับเขาไป test บ่อ test อะไรมาให้ส่งคลิปมาให้น่ารักมาก เดี๋ยววันที่ไปโอนรถจะต้องมีของขวัญไปให้แน่นอนนะครับถ้าลูกค้าชัยภูมิฟังอยู่นะครับเดี๋ยวเราคงได้โอนกรรมสิทธิ์กันเร็วๆนี้นะครับเพราะเรื่องของท่านเสร็จแล้ว เดี๋ยวกำนันคงจะไปเองเลยนะครับแล้วก็เอาของที่ระลึกไปให้ด้วยนะครับเรื่องจากท่านทำคลิปมาให้เรา โพสต์ขอบคุณเราโพสต์แนะนำเราโพสต์ชื่นชมเรานะครับอ่ะตัวนี้ อ่าไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกหัวสวยมากครับตัวนี้ ไม่ช้ำเลยนะครับ ภายนงภายในนะครับ เพราะว่ายังไงเบาะเราหุ้มใหม่อยู่แล้วครับแล้วก็หน้าปัดคอนโซลเฟอร์นิเจอร์ต่างๆครบหมด เพราะว่าเราวางหัวสามสามใบปัดทำไมถึงสวยเพราะว่าเราวางช่วงล่างสิบตันทุกคันนะครับตัวนี้คานหน้าเราก็เอาออกไปเพื่อดำเนินการทำให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นคันชักคันส่งผ้าเบรกกระบอกเบรกสลักคอม้านะครับเพราะรถเชียงกงนะครับ โอกาสที่มันชำรุดเสียหายตามกาลเวลามันมีอยู่แล้วมันอยู่ที่ว่าร้านแต่ละร้านเนี่ย จะทำได้ดีหรือว่าทำได้สวยงามยังไงเนี่ยครับลูกปืนนะครับถ้าเพื่อนๆเห็น เดี๋ยวจะต้องล้างดูก่อนนะครับว่าอันไหนใช้ได้อันไหนใช้ไม่ได้นะครับ ก็มีหลายๆอย่างนะครับที่เพื่อนๆ ได้ศึกษานะครับกับงานของสอบริสุทธิ์นะครับแหนบมาเงี้ยเดี๋ยวเราต้องมาเรียงใหม่ให้สวยแบบนู้นเห็นไหมครับอันนี้ ยังไม่ได้เรียงยังไม่ได้ อถอดออกมาปัดสนงสนิมอันนู้นเรียงสวยงามแล้วครับ นะครับแหนบหน้าเรียงสวยงามอันนี้ยังแหนบหน้ายังส่งไปโมดิฟายอยู่นะครับ ก็เหมือน การทำผ้าเบรกกระบอกเบรกคันนี้ครับ อันนี้ก็รื้อออกมาเลยครับแล้วก็อันนู้นทำเรียบร้อยแล้ว เบอร์สี่นี่จะทดสอบวิ่ง วันสองวันนี้นะครับเบอร์สี่เพื่อจะส่งต่อไปที่แผนกเดินไฟ แล้วก็ส่งต่อไปที่แผนกต่อกระบะนะครับ ก็ อย่างน้อยเนี่ยผมมีรถขายแน่ๆสองคัน ส่วนยางแปดสองห้าสิบหกนะครับที่เราได้มาสองคันก็ลูกค้าชัยภูมิจองไปแล้วหนึ่งคันฮีโน่เมกาซีรีส์ห้าร้อยกับ ฮีโน่สิงห์ไฮเทคสมอ เครื่อง เจ็ด ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ลูกค้าสิงห์บุรีจองไปแล้วก็หมดแล้วครับ ถามว่าทำไมกำนันไม่เปิดให้จองล่วงหน้า อ่ามันมีหลายเหตุผลนะครับหนึ่งเรื่องทะเบียน เพราะบางคันเราไม่ได้ทะเบียนเราก็รื้อทิ้งไปก็มี ดังนั้นเพื่อแก้ปัญหาเรื่องไม่ให้อ่าเสียหาย เราต้องได้ การอนุมัติมาจากขนส่งก่อนนะครับว่ารถคันนี้สามารถจดทะเบียนได้ออกเล่มได้ออกป้ายได้เราถึงจะประกอบ ดังนั้นต้องฝากเพื่อนๆนะครับดูในโซเชียลในช่องเพจสบริสุทธิ์ธุรกิจ นะครับว่าเเราลงโฆษณาคัสซีตัวไหนเครื่องอะไรหัวตัวไหนโค้ดราคาเท่าไหร่ เพื่อนๆก็โทรหากำนันนะครับ เดี๋ยวใน ช่อง YouTube นะครับเราก็จะเพิ่ม ชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ให้เพื่อนๆติดต่อมานะครับก็เข้าไปกดดูตรงหัวข้อนะครับก็และอีกอย่างหนึ่งก็ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตาม ถึงจะเป็นคลิปบ้านๆนะครับถ่ายทำกันเองระหว่างพ่อกับลูกนะครับคือตัวกำนันเป็นคนพูดเป็นคนบรรยายลูกสาวนะครับเป็นคนถ่าย หลายท่านบอกว่า ทำไมชอบทำคลิปกลางคืนเพราะหนึ่ง ตัวผมเองเป็นกำนันผมมีภารกิจ คำว่ากำนันเนี่ย เป็นข้าราชการ ที่ขึ้นกับรัฐบาล แต่ว่ามาจากประชาชนเลือก แล้วก็มาให้ผู้ใหญ่บ้านเลือกนะครับ ของผมเนี่ยก็ต้องดูแลในหมู่บ้านผม แล้วก็ดูแลท่านผู้ใหญ่บ้าน การทำงานผมนะครับ ก็ ภาคกลางวันผมก็ออกไปทำงานของผม ดูแล ทำภารกิจต่างๆ แต่ถามว่าอย่าง อย่างกำนันเนี่ยก็เป็นโรค เยอะเงี้ยครับทำไมกล้าฉีด เพราะว่า มัน หมอเขาแนะนำเลยต้องฉีด นะครับ เหมือนใครเป็นโรคเบาหวานเนี่ยทำไมต้องฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ เพราะว่ามันต้องฉีด นะครับ ก็ฝากพวกเรานะครับไปกระจายข่าว ตอนนี้เปลี่ยนใจได้ นะครับ พวกผมยังยินดีทางอสมยินดีนะครับ ที่จะให้เปลี่ยนจากไม่ฉีดมาฉีด นะครับบางทีข่าวสารข้อมูลเนี่ยในโลกโซเชียลเนี่ยมันมีทั้ง fake news มีทั้งข่าวจริงข่าวปลอมครับ ก็ อย่างที่เขาพูดกันนะเชื่อคุณหมอดีกว่า นะเพราะว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยคนที่รักษาเราก็คือหมอ คนที่จ่ายยาให้เราก็คือหมอนะครับ ไม่ใช่โซเชียล ทำภารกิจต่างๆนะครับ ใครที่อยากจะดูว่าผมทำอะไรบ้างในฐานะกำนัน ให้เข้าไปที่ Facebook นะครับกำนันอู๋สบริสุทธิ์นะครับ ท่านจะเห็นงานผมนะครับที่ทำ แต่ว่าสบริสุทธิ์ธุรกิจเป็นธุรกิจของครอบครัว ลูกผมต้องเรียนนะครับ ผมมีลูกน้องต้องดูแล มี ทีมงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าร้านอะไรต่างๆ ที่เราต้องทำงานร่วมกัน นะครับ ถ้าคิดเป็นตัวบุคคลเป็นร้อยนะครับ ดังนั้นจะให้ผม ทำงานอย่างเดียวนะครับ เงินเดือนกำนัน หนึ่งหมื่น บาท โดยที่ผม ไม่มีอาชีพอื่นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ และกำนันทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ชาวบ้านโทรหา ท่านนายอำเภอโทรหา นะครับ หรือว่าพี่ๆ หรือว่าหลายๆท่านที่ อยู่สายงานเดียวกันโทรหา ผมก็ต้องมาคุยครับ อาอาชีพกำนันผู้ใหญ่บ้านพวกนี้นะครับ ไม่มีคำว่าวันหยุดนะครับ มีงานก็ต้องไปนะครับ มีคำสั่งด่วนก็ต้องไป นะครับ ก็ เราเลยใช้เวลากลางคืนนะครับ ระหว่าง ลูกสาวเขาว่างก็มาช่วยถ่ายให้กำนัน กำนันก็มาคุยฮะส่วนมากกำนันเป็นคนชอบคุยเหมือน เพื่อนๆโทรศัพท์มาเนี่ย ผมก็จะคุยครับ บางคนคุยครึ่งชั่วโมง บางคนคุยยี่สิบนาที บางคนอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมว่าเครื่องปั๊มสายมันเป็นยังไง คอมมันเร็วเป็นยังไง อย่างเงี้ยผมจะคุยด้วย แต่ว่าการทำคลิปเนี่ย ผมจะทำเอาสิ่งที่ผมถนัด อันไหนที่ผมไม่ได้ทำผมจะไม่วิจารณ์ใคร สบริสุทธิ์นะครับ ปีนี้ เราพัฒนาขึ้นมากมายนะครับ และบทสรุปสุดท้ายของเราก็คือ สบริสุทธิ์ชัดเจนทุกขั้นตอน เชื่อผม